กับสวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดี urst, สวัสดีเอฟซีเบิร์สคนเดิมอย่างยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันพี่น้องมื้อน,นี้น้องอันสีเอาของไปให้อาปี้ีลายกาจอยรายการมีแขกนะพี่น้องมีแขกเพิ่นมาดาหน้าซวยพี่น้องเป็นยูทูบเบอร์จากทางเวียงจัน,นพ,พี่นอ้องเพินมีวิชอวไอโต้พี่น้องเพิ่นมาพักอยู่เฮ่อนบาสุพี่น้องมาดินนี่แหละถือโอกาสมาลิน มาดินอันนั้นเนาะพี่น้องมาดินนั่ยูทูบเบอร์นั่มบาสุกเนี่ยเนาะรายการมื้อนี้เพื่อนกันเลยมาดำหน้าซอยพี่น้องตอนนี้น้องอันกะลังซื้อนำแข้งแล้วก็บแบบสีเนอเพียงเดียวนะข้างล่างน้องอันชื่อมาจากบ้านเดี๋ยวตอนนี้น้องอันสีออกไปหน้าเน้าเพียงแล้วกันพาพี่น้องไปเบิ่งเลยว่าพวกเพื่อนกะลังเฮ็ดอียังอยู่ต้องใช้ดำหน้าอยู่ตอนนี้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้กับเวลาประมาณเก่ามุกใกล้จะสิบมุกเลยเพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาฝ่าไปเนาะเผื่อว่า เอาเป๊ปซี่น้ำเย็นพี่น้องไปให้พวกเพิ่นกินเนาะไปเดี๋ยวพี่น้องไปถ่าติดตามรับชมเนาะวะอยู่หน้าบรรยากาศหลายคนพี่น้องมือนี้คือชิมมวลน้นองชิเป็นจะได้ปะไปเบิ่งกันกเลยพี่น้องแต่ด่อก็ม่ยินให้ข้าเจอด้วยหรอลา พี่น้องตอนนี้งานเก่ามาหอดหอดหน้าเนาะที่เรียกว่าชิอันนั้นก็ได้บอบี้ให้ซื้อแป๊ปสี่มาเดี๋ยวสฉีเอามาแจกไปนียพี่น้องมาม่าปอบีปาดอันนั่นมาเอาแป๊ปสี่มาแจกเพื่อนแต่กำมือนี่นาะพี่น้องมีมีแขกมากพี่น้องมีแขกก็คือไอ้ตัยน้อยไอตัเพื่อนมาจาก เวียงจันน้อยตัว,เ,วเป็นช่องที่จะให้ฝากให้ฝากช่องแน่ตัวต้องได้ฝากมาดูแล้วตอนนี้ <c oughs> เป็นช่องที่แบบว่าขี่ขี่รถแบบเที่ยวเไปได้เลยเนาะแม่นเพื่อนถ้าไพามาช่องแบบเที่ยวจะได้กันเนาะไปฝากติดตามช่องไอ้เพื่อนได้ชื่อช่องว่าตัวโยย,วยสองล้อเที่ยวลาวนาะแม่นเพื่อนไปไปปุ้งหัวมือไหนซิกลับเพื่อนไปติดตามได้ด้วยพี่น้องถ้าแต่มือไปต่อวันีมือกลับมือนี้เพื่อนกับมาดำหน้าซอยเนาะ เป็ารดำครั้งแรกอีกนี่นะโอ้ดำครั้งแรกอีกวันนี้ดังแค่กนอนีในชีวิตเลย้าอโอ้ได้สบายดีกองขอน <Okay. S 1> ี้ดสิฮะสบายดีกองขอนัน <c oughs> สบายดีเหรองอสบายดีพนะี่น้องขออภัพี่น้องเลยดื่มไป <c oughs> มึงหยาี่บบบ,บีกับถ่ายไปบนี้น้องอันกับ้ถ่าเจนดื้อ ไชเองจ้ะเไปเนียไปออกอาชถอยหลังมาอชุกเอามันบมพ่ออาการบ่มีจอกก็ต้องปาดกระปุกเอียงเอาได้เพียงหน้าก็สีอดสียาก็ด้ไอ้ต้อยไอ้ต้อยชิมิแหงดำหน้าอยู่ไได้กินแกงน้ำมันไม่เด้ มัน้กันยัสิแต่มันอาอกันอไอยังไกักงน้องใหม่น้อหม่น้อหม่น้องหม่น้อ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 งหม่น้อหมเไมหยาบเกเนีแต่ว่าเนี่ยกงได้หลายวนอหม่อมกับดมีเฮ็ดัอนนมอมัออมิน้อหมอขอยสมเด็จมาคัเ้ยสมการเด็ดจะสมกนอยู่อ เบิ่งส่งจะก็จะคือมันนุ่งแบบว่ามันยานว่า่ส่งกันย่านเยกัย่านมันกิย้อนแต่ว่าเวลาดำมันกิย้อนต้องให้น่าแต่ว่ากระั่งดำแล้วหนึ่งให้นะเพียง สองวะมาจะวะนี่พอดีแหละพอดีก็ล่งเตรียมขึ้นแล้วสองพืคอนฉีไปหาผ้ากันไปหาหน่าไม้มาแกงกินยังไ้หนึ่งเนาะไว้อยู่วะ เต่ยงพายเดาวเตยงายเเราจงมวไบอคอยจะดำสหาขน่บอรหออน้ำไม้สังไ่บอมาแกงอไปถือกล่องไปถือกล่องวะโอเคเดี๋ยวจะไหนจะหนแจงชิม,มือก็ได้ไป สบายดีกล้องเนี่ยล่ะสบายดีนี่ยแ่ท่านสบายดีก่อนเ้อจะชิว่าทำหน้าเงียบนะสบายดีสบายดีถิว่าไปนอนโรงแรมเดยชื่อบ้านเกิดเรื่องภาษาคุณเป็นใครเหรอไปห้องแค้มไปห้องแค้มอยู่ปากเช๊เอไม่ไปอยู่อ๋อยา่ว่าแบบว่ามีแบบอันนั้นเดฝรั่ง

เป็นโดมแลลวนะคับอันขึ้นบนี้ให้นี่เป็นไฮที่ประมาณที่สี่เนาะของพวกเกลียวที่หาเดี๋ยวไว้ไม่ัำก็อีเมนมเจอให้หนึ่งสามมือสองมือ้ย กินได้บปนเดียวกับกนหากินเขาเพ็ดเนะี่ยนาะประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองเลยมั้งทางนั้นเพื่อนกับกระร่งแกงหน่อมไม้ไอ้ตัวนอกจากซาบิไม้เป็นเห็ดกินเที่ยงพี่เนะาะขึ้นมาดนี่ โอ้พี่ตาม่าอีกเลยเนาะมากับุโอมเนาะเป็นจะอะไรกับอะไรอยู่มันจีเป็นแบบฟัดฟ้าท่ามันเคยใกล้มาข่าวป้อมอะตระกูลเดียวกันประมาณนั้น เป็นอะไรัข่เด okay, wow. ี๋ยวไ้คนมากแบบนี้จะกินได้ยังมากกามันินเก่ิกินารกับวุ้ดีอยู่นานนะนี่ไม่จับโ้องน้ำ้สงกกินเข่จัเสียงมลอนเนาะมีเสียงผู้กายปะบู๊ บ่ยากแต่เนาะเก็บตัวบะขามบะขามสะขามสุมูงสึกเลยฮอนท้องเลยอันตรายเด้ออันตรายกินหะไรอันตรายกินโพแทสเซวยมพนัวหมักป่ะผมโอ้อ่านายูปันฮะจู น้นก้อนระบบนี่หรอเลยอีกจักไหนนี่จะโูกกะตัวนี้สี่ล้ยงเอาซะทั้งนี่เป็นลูกกะก็บอบาแต่ว่าหน้าเนื้อไรคอยคอยเห็ียดยืนเั้งโอ้ยังเหลืวคนนี้เขาจะเห็ดดิหน้าได้นะมึงจะเห็ด หน้าลายหน้าบนไดดขาวหน้าแถวนี้เนาะหน้าแถวบ้านดำซ้ำหนึ่งก็ได ja. ้ค OK> ่ะมเนเ่มือนเป็นแงที่นี่เสร็จเนาะอยากขีดทามความซื้อไอตัวเป็นจะอะไรมาดำหน้าเทือแกแข็งแดกเป็นจะอะไรข้งแรกวะกับมวนอยู่นี้เขาขายกันไม่เล่มมวนเขายกันมันก็ไม่มวนหรอก มันปวดแอวเนาะแบบดำขัางแรลกไงตัวมันแบบแม่นมันกัเจ็บแอวอยู่เจ็บแอวมันเมื่อยไหลบอดมัอนี่มันฟ้าบดมันเลยแบบมันกระมวลมวลอยู่ขาดแคนที่ล้มกันไปพี่จิงงเขากระได้ล้มเขาฟังของเขากระมวลละฟังข้างข้าเจ้าฟังข้าเจ้าสื่อคลายกันก็ไปหนีไปซื้อใส่เกนซะแล้วนี่สเกลแขนลกเลยเลยขายมูรวยละหยอกกันนะพี่น้อง ดำหน้ากอ่ว <to sex> <urai> ่า <w> ก <benim graffiti> ันมูดอกมูเขาคายกันเองคายเป็นคายดำหน้าคายตัวเองนะเป็นอย่างน้อมุ้งๆเนาะจะปลูเดี๋ยวจะหน่อยก็ได้กินข้าวเที่ยงนะนาะเพียงเพราะว่าคายแล้วตอนนี้กายสิคายนะยุ่วเข่าู้ใดก็ยุ่วเข่าไปนะพอกันยิ่งใส่กระหึ่งตำไข่บ่ิหะใส่มาหึ่งตำไข่ตัดไข่บ่ตัดไข่ไปเนี้ยไป มรรยากลับมาศสำหรับคลิปนี้กันสิเดีจบเพียงสำเนียงเดี๋ยวเพื่อกๆมือนี้กามีแขกนในเพี่องไอ้เต้ยเนาะที่เรามาดำน้าซอยเนาะสำหรับคลิปนี้กันสิขอตัวลาไปก่อนพี่องขอบคุณขอบใจ FC Burst โปรดดอกรีเข้ามาติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าเพี่องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย